รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับชม เพราะอาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ การใช้ภาษา อาจส่งผลต่อ ตับ ไต ไส้ พุง ของทารกในครรภ์ได้
ไปทำอะไรมาเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ ก็นี่ไง แล้วมันดีไงอ่ะ โห มันเป็นแบบ อีกอย่างหนึงนะไม่ได้ แล้ว เป็นแบบ บ้า แล้วมันจะทำให้
เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ เฮ้ยไหนแกลอง
โหไปทำอะไรมาเปลี่ยนไปเยอะเลย ก็นี่ไง ดียังไงอะ โห เสร็จแล้วอ่ะ ไหนลองเล่ามาอีกทีสิ
ดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟต์
ส่งแม่นางอี้เฟยมา ถ้าอยากได้ ก็ข้ามศพข้าไปก่อน
ส่งน้องเป้มา ถ้าอยากได้เอาไปเลย
ยุคเนี่ยมีเยอะ อีกระดับของการดูแล ด้วยส่วนผสมของอัลแคเนทีนใหม่ Coffee 21 จากเนเจอร์กิฟ เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ ลองกาแฟจากเนเจอร์กิฟ